ต้องรอกูจะตายก่อนใช่ไหมมึงถึงจะมาเวลาไปไหนรู้บางคนแม่งมองหัวจะหลดตีนเลยนะมองเหยียดอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เออถ้าไม่ตายมึงก็ไม่โผล่มาหรอก
ไม่เอานะถ้ามันไม่ตายไม่มาส่งไว้มาหาผมเนี่ย
กูยังไม่ตาย กูฟื้นแล้ว
มัน
นี่เจอน้องนุ่นนะครับครั้งแรกนะครับในรอบหกเดือนนะครับโอ้โห
ต้องรอกูจะตายก่อนใช่ไหมมึงถึงจะมา
เป็นไรวะนุ่นโอมมาหน่อยดิ
อ่ะถามมันที่เป็นไรตกลงเป็นอะไรเนี่ยอัปเดตหน่อยอัปเดต
เออ
ผ่าลำไส้ใหญ่
หน่อย
จริงจังเหรอ
อ๋อ
จากผ่าทั้งตูดด้วย
เหรอ
เออ
แปลว่าผลการผ่าตัดดี
ดีปกติ
ถามตรงๆเลยนะเป็นเนื้อร้ายอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะไม่เป็น
เอาเหรอ
อ๋อไม่ได้
ไม่เป็นโอ้ย
แล้ว
เป็น
ถ้าเป็นถ้ากูผ่ามาตรวจมาเลือดร้ายกูเรียบร้อยแล้ว
กู โก ผม
เบอร์ยาสลบอยู่เลยยังไม่ได้บอก
เฮ้ยแต่มันน่ารักนะ
เหรอ น่ารักไอ้นุ่นอะ
ในวอยแมนเปิดวอยโชว์ดิเปิดวอยโชว์
เออมันคิดถึง
แล้วก็มันมันมันก็ส่งไว้มาหาผมเนี่ย
ไว้เสียงมาว่าอ่า เอฟ ซี ฟังพร้อมกัน
กูยังไม่ตาย กูฟื้นแล้ว
ก็คือผมบอกเลยถ้ามึงส่งมาแสดงว่ามึงไม่ตายถ้ามึงเงียบกูไม่มาถ่าย YouTube
เออ
นั่นรู้กันว่าตายแล้วอย่าดราม่านะ
ตาย
เอฟ ซี แล้วผมแต่ผมมาบอกมันว่า
เออ
รับรองคนที่อย่างมึงอะ
ตายยาก
ไม่ตาย
เขามาเขาเมาส์กันหมดบอกเนี่ยพี่นิกกี้อ่ะเขามีแฟนใหม่แล้วนี่
ไม่มี
บอกพี่นิกกี้เขามีแฟนใหม่แล้วนี่หนูเห็นหนูเห็นบอก
ไม่มีไม่มีใครบอก
หนูก็บอกว่ารอจริงเหรอมันไม่เห็นบอกพี่เลย
ไม่มีถ้ามีบอกน้อง
บอกพี่นิกกี้เขามีแฟนใหม่แล้ว
ถ้ากูมีกูบอกมึงคนแรกเลย
อืม
มึงต้องบอกกู
ไม่มี
มึงเอาดีๆนะ
มีกูบอกมึงคนแรกถ้าเกิดมีเนี่ยบอกมึงคนแรกเลยแล้วก็เปิดคลิปไปดูเลยว่าอ่ะอีนี่น้อง
เออเออ เออ
อ่าอีนี่มันมีอะไร
ไม่ไม่ต้องพาพาพามาทำความรู้จัก
เออเรามารู้จักก่อน
เอ อ
เออแต่เที่ย
เพราะว่าผมมันก็เจอคนคุยมันได้แล้วเพราะเขารู้ว่า
เออ
ใช่ใช่อ่าอ่า
ไม่มีอะไร ใช่
เออ
อ่าดีดีดี
ไหมล่ะไม่เจอนานนุ่น
มึงกล้าเจอกูเหรอ
เดือนละ
มึงก็ไม่กล้าเจอกูพี่
เจอได้ก็เนี่ยกูมันตายก็เลยมาเจอก่อนเนี่ย
เออถ้ากูไม่ตายมึงก็ไม่โผล่มาหรอก
อืม
ไม่เอานะถ้ามันไม่ตายไม่มาอาการเป็นไงตอนนั้นอยู่ดีปวดท้องเหรอ
เออ
ไม่แบบว่าเป็นโรคชอบแสบไส้ก็แบบว่าถ่ายเป็นเลือดเยอะเป็นเลือดสดๆออกมาอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อ๋อ
เออ
จริงป่ะ
จริงเป็นเดือนเลยเป็นบ่อยตอนที่เป็นแดกหมาล่าบ่อยไง
เลย อ่าตอนหมาล่ากำลังฮิตไง
เออกินหมาล่าบ่อย
โอ้ต้องระวังนะระวังนะเออ
เออไม่แล้วตอนถ่ายเป็นเลือดแรกๆก็ยังไม่ไปหาหมอ
ข้างใน ไม่ไปหา
แต่ก็เครียดแล้ว
แบบว่า
คิดว่าเป็นน้ำหมาล่า
ว่าเออสงสัยน้ำหมาล่าหรือเปล่าวะเพราะบางที
อ่าอ่า
อืม
แบบเรากินน้ำบีทรูทเนี้ยก็ฉี่สีม่วงเงี้ยไง
เออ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 
ฉี่ฉี่ม่วงไอ้นุ่นน้ำลายไหลเลยฉี่ฉี่ม่วงมึงหนักแล้วนะไอ้นุ่นตำรวจจับนะ
เอากินบีทรูทบีทรูท
บีทรูทบีทรูทบีทรูท
มึง
มึงแต่เขาไม่ตัดว่ากูฉี่ม่วง
บีทรูท
ข่าวไปทำแม่อีนุ่นสุธิดาฉี่ม่วง
มึงเลวอีกแล้ว เอาอีกแล้วหกเดือนที่ผ่านมาจะเอาตั้งแต่เดือนแรกเลยไหมล่ะโก
เออ เออ
น่าสงสาร
น้องสาร
มันไปเมืองนอกมันลืมโทรศัพท์เลยเล่าให้ เอฟ ซี ฟังดิ
เออลืมหลอนไงหลอนโทรศัพท์ตัวเองก็แบบเบลอแล้วก็ขึ้นเครื่องรู้ตัวอยู่บนเครื่องบินอ้าวโทรศัพท์ไปไหน
เออ อืม อืม อืม
ลืม
ลืมลืมอยู่ประเทศไทย
ไอ้นี่หนักหนักมากนะ
หนักเบอร์ไงสมองมันเบลอร์ไง
คือเบอร์เหมือนกับมือที่ใส่เกงในสองตัว
เบอร์
เออ
เหมือนกัน
ต้องไปหาหมอแล้ววะเมื่อเมื่อวานแล้วก็โทรหาโกบอย
เออ อืม
คือสองครั้งแล้วที่แบบว่าใส่เกงในใช่ป่ะแล้วก็ไม่รู้ตัวไว้นุ่นแล้วก็ไปหยิบเกงในแล้วก็ใส่ซ้ำอีกทีนึงแล้วก็พอใส่กางเกงยีนอะรู้สึกว่ามันมันมันแน่นวะมันไม่ค่อย
แน่น
เออ
สบายวะ
เออ
เออ
พอเปิดดูอะไอ้เกงในสองตัว
มึงใส่ทำไมสองตัวมันมันรู้สึกอะไรใส่กางเกงในสองตัว
ไอ้นั่นคือ ไม่มันไม่รู้ตัวน้องอันนี้คือครั้งแรก
อืม
แล้วอีกครั้งหนึ่งอะเดินไปหยิบเกงใน
อืม
เพื่อที่จะมาใส่พอจะใส่มาครึ่งเข่าเอ้าใส่ไปแล้ว
อืม เออ
แล้วเมื่อวานพี่กว่าขับรถไปจอดหน้าบ้านจะเปิดประตูบ้านนู่นตูแม่งล็อกกูก็งงว่าปกติกูไม่ล็อกประตูบ้านนี่หว่าก็เลยหันหน้าไปฝั่งตรงข้ามบ้านที่ทำไมมีคนอยู่อะปกติฝั่งตรงข้ามบ้านกูไม่มีคนอยู่
อืม อืม
เอามึงไปผิดบ้านผิดหลัง
ผิดหลัง ผิดหลัง
มึงหนักนะเนี่ย
แล้วกูหลอนเพราะเขามีกล้องวงจรปิดกูเขาคิดว่ากูเป็นขโมยกูก็รีบตกใจว่ารีบขึ้นรถทำตังหล่นไม่กล้าหยิบตังด้วย
หนักแล้ว
กลัวกลัวเขาจะหาว่าขโมยตัง
โอ้
บ้านเขา
บ้านเขาแต่ตังกูเองกูไม่กล้าหยิบแล้วกูก็รีบโทรหากูบอยแล้วว่ากูบอยเป็นอะไรวะเนี่ยหรือว่าสมองกูไปแล้ววะ
ไปแล้วไปแล้ว
เพราะอะไรวะไม่รู้อะแต่รู้สึกแบบหลอนๆอะ
หนัก
ก็เลยมามาถามนุ่นไงตอนนี้อัปเดตชีวิตแต่ก็ผ่านไปด้วยดี
ผ่านไปด้วยดี
เดี๋ยวถ้ามีแฟนเปิดตัวเลย
เออ
หายพี่หน่อยดิมีบ้างรุ่นน้องอะ
กล้าให้กูหาให้เนาะเดี๋ยวทัวร์ก็ลงกูอีก
ไม่มีแล้วคนสงสารแล้ว แต่อาจจะคนอาจจะมึงแต่มึงก็ต้องรับให้ได้ว่าคนจะคอมเมนต์มึงเฉยๆว่า
กูปวดหัวมากนะ
ลมเย็นไหมนุ่นอะไรเงี้ย
เออ
เลวมากตอนนั้นตั้งแต่ผ่านเรื่องมึงมาเนี่ย
เออ
ทุกวันได้ใช้ชีวิตเหมือนแบบเหมือนคนวิตกจริตเหมือนคนหลอนน่ะ
จริงไหมเนี่ย นุ่นมึงขนจมูกเยอะมากเลย
บ้าเลย
มึงเป็นคนสวยที่กลางในนุ่นนะ
บ้า
เดี๋ยวกูซูมไป
จริงๆ
กูพูดเรื่องนี้ใช่ไหมมึงเลยเปลี่ยนเรื่องกูเอ้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ยังไงไม่ไม่
เอ้ยมึงเลยเปลี่ยนเรื่องกู
ไม่ไม่ไม่ทำไมคือตอนหลัง
อาจจะแน่
ไม่ไม่เอางี้ใช้ชีวิตหลอนขึ้นไหม
หลอน
หลอนดิ
หลังจากอันอันนั้นอ่ะพี่ถามหน่อยอันนั้นคือครั้งแรกในชีวิตไหมที่แบบว่าอยู่ดีๆมีแบบโซเชียลมาว่า
ครั้งแรกเลยครั้งใหญ่ก็ตอนที่มึงกูนั่งกินวันนั้นกูจำได้กูนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่
อืม
แล้วพี่ก็โทรมาบอกว่า
เออ
อืม
น้องมีเขาปั่นทวิตตรงทวิตเตอร์อยู่นะน้องอย่าตกใจ
เออ
อะไรวะ ก็คงไม่มีอะไรวะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือสบายใจอยู่วันนั้น
เออ เออ
อืม
แล้วสักพักก็ไม่ใช่แล้ว
อืม
ไม่ใช่แค่ตกใจแล้วน้อง
ลูกพี
ไม่
่
หลอน
หนูไม่ไหวแล้ว
ว่า
ลูกพี่กูหลอนไปหมดแล้วลูกกูทำบุญมันยังด่ากูลูกพี่
เออ
หลังจากนั้นมาใช้ชีวิตระแวงขึ้นเหรอ
ระแวง
ระแวงไง
ไม่เพราะว่าตอนตอนช่วงนั้นน่ะเวลาไปไหนรู้บางคนแม่งมองหัวจะหลดตีนเลยนะมองเหยียดอย่างเงี้ยเออมองหัวจะหลดตีนเลย
อืม เออ
ผู้หญิงผู้ชาย
อืม
ผู้หญิงซะส่วนใหญ่
แล้วเราทำไงแต่เราจะไม่กล้าสบตาใช่ไหมตอนนั้นอะ
ผู้ชายก็มีบ้าง
ใช่ไหมแต่เวลาเกิดเรื่องเราจะไม่ค่อยกล้าสบตาคนนะ
ไม่สนใจเพราะไม่รู้จักอยู่เลยแต่แต่เห็นนะว่ามอง
เออ อ่า
เออเห็นเวลาจะทำอะไรมันก็เลยแบบซ้ายขวาซ้ายขวาทั้งที่กูไม่ได้ทำอะไรผิดกูจะซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยตลอด
อืม แต่ชีวิตจริงมันก็ไม่มีคนมาชี้หน้าด่าเรา
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
ตรงๆใช่ไหมอ่า
แล้วมีคนทักมาแบบเฮ้ยนุ่นสุทธิภาไอ้เหี้ยก็ดังขึ้นอ่ะ
มี บางทีไปกับเพื่อนเงี้ยเดินอยู่ตลาด
อืม
เออ
นัดเพื่อนเดินตามหลังเราเดินจะเป็นโรคเดินเร็ว
เออ เออ
นี่ไงคนนี้ที่อยู่กับนิกกี้คนนี้นิกกี้อยู่กับนิกกี้
อ๋อได้ยินเลย
เออ
อีเพื่อนเพื่อนเนี่ยก็มาบอกแม่มึงมึงเมื่อกี้เขาบอกว่ามึงอะที่อยู่กับนิกกี้อะ
เหรอ อ๋อ
เอาง่ายๆโกบอยผมเคยเจอเด็กเอ็นอะแล้วเด็กเอ็นบอกว่าอะไรป่ะติดตามผลงานอยู่นะคะ
อืม เหรอ
ผลงานอะไรอะ ก็พี่ พี่ก้อยแล้วก็นุ่นไง
โอ้ยเหี้ยเด็กเอ็นงี้เลยเหรอ
นี่เด็กเอ็นแม่งแซวอะ
เหรอ
ไอ้เหี้ยจริงๆ
ก่อนก่อนก่อนจะคุยเรื่องเด็กเอ็นย้อนกลับมานี่มึงไปเอามาจากไหน
เพชรจ้าแนะนำมา
นี่แล้วหลังจากนี้เจอกันจะมีคลิปอีกไหม
มีเดี๋ยวถ่ายช่องนุ่นด้วยวันหลังอะ
แล้วแล้วจะเล่นแบบมีเตาะเตาะอีกไหมกล้านุ่นกล้ายังกล้าเล่นอีกไหม
เดี๋ยวกูจะกูจะ
อาจจะต้อหมดยกเว้นไอ้ตูดน้องอย่างเดียวเพราะว่า
ไม่
ลมเย็นต่อไม่ได้
กูจะต้องพาพาเดี๋ยวพาไปทำบุญนะทำคลิปแบบเป็นเป็นคนดีบ้างนะ
เออได้ทำบุญหน่อย ทำบุญทำบุญทำบุญเออ
ได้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 
เออพาคลิปไปทำบุญนะ
มึงคิดว่าจะมีคนดูไหมถ้าทำบุญ
ก็เดี๋ยวไปทำบุญหน่อยพาน้องไปทำบุญ
ทำบุญไปกับพี่นิกกี้ทำบุญแบบไม่ปกติแน่นอน
ฮ่องกง นี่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 ก็ไปหาเรื่องไปไหว้พระฮ่องกงอะไรอย่างงี้สิ มึงก็ชวนเพื่อนไปด้วยกูไปด้วยกูบอยด้วยชวนเพื่อนมึงด้วย
เออ เออ แล้วมึงก็ไปหาที่ฮ่องกงใช่ไหม
เออกูไปหานี่ไหว้พระฮ่องกง
หาอะไรฮ่องกง
กูถามหน่อย
โอ้ยเขานึกว่ากูแบบไปมีอะไรกับมึงแล้วจริงๆ
เยอะใช่ไหมว่า
อืมอืม
โอ
คนแม่งเชื่อ้เว้ย
อืมอืมอืม
ยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์บวกบวก
อีนุ่น
อืม
คนแบบ
เชื่อเป็นจริงเป็นจัง
พอเราเล่ากันแบบเอามันอะต้องบอกเอฟ
อืม
ซี ก่อนนะผมไอ้นุ่นอะพี่น้องกันแล้วเวลาเล่าอะ
อ่า
คุยกันแบบไม่มีเปลือกอ่ะ
อ่ะ ก็คือมันเหมือนผมก็มองมันเป็นน้องผู้ชายคนนึงอะ
อืม
มันก็มองผมเป็นพี่คนนึงอะมันก็เลยกล้าแบบกล้านู่นกล้านี่ผมอะ
อืม อ่าฮะ
แต่ก็มีหลายคนนะที่เขามองเขาเหมือนละครเขาอินอะเขาก็คิดว่าแบบ
อืมอืม
แล้วแบบ TikTok อะไปตัดแม่งได้ยอดกันเต็มเลยเออจังหวะมึง
เออ
อืม
หงมึงหอมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออ
ได้ยอดเยอะกว่าช่องเราอีกเนาะพี่เนาะ
เออช่องเรามึงไม่มีเลยว่ะ เดี๋ยวไปไหว้พระกัน
ได
แต่เดี๋ยววันนี้ขอ
้
insert ได้ไหม
insert อะไร
โดน
ตูดมึงสิ insert ตูดมึงก่อนเลย เห็นทุกคอมเมนต์ค่ะขาหื่นเห็นตลอด
อืมอ่า
อืม
ขอบคุณนะคะที่ติดตาม
อ่า
อืม
รักๆ
อ่าแล้วฝากไปติดตามช่องนู้นด้วย
อ่า นะครับ เอฟ
ฝาก
อย่าทิ้งมันอย่าทิ้งมัน
ซีนะครับ ฝากไปดูช่องนุ่นด้วยนะครับเราก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับผมกับกับนุ่นคุยกันตั้งนานแล้ว
อืม อืม อืม
ว่ายังไงก็ไม่ทิ้งกันแต่ว่าเดี๋ยวรอช่วงหน่อย
อืม รอจังหวะนิดนึง
รอรอจังหวะหน่อยใช่ไหมล่ะแล้วก็นี่ก็จังหวะดี
อ่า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  อ่า
มาเจอน้องพอดี <laughs> จังหวะดีมาเยี่ยมมาเยี่ยม
อ่ะนุ่น เอาหน่อยพี่นิกกี้มาเยี่ยมเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ก็หนูก็คิดจริงนะว่าถ้าหนูไม่ตายอ่ะมันก็คงไม่มาคิดจริงๆคิดว่ามันจะไม่มาเจอหนูแล้ว
อ่า
เจอไม่
เห็น
อ่าอ่า
คุยกับ
นัดแล้วก็บายเบียงบายเบียง
อืม
แต่ไม่คุยกับโกบอยตลอดว่าเจอน้องไม่แล้วมี
อืม
เอฟ ซี หลายคนพิมพ์หาพี่พี่ก็ตอบมาถามว่ายังเจอนุ่นได้อยู่อีกไหมครับอะไรเงี้ยบอกได้
อืมอืม
บางทีเขามาถามบางที่อ่ะก็บอกว่ายังสามารถร่วมงานกับนิกกี้ได้อยู่ไหมบอก
ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้ทะ
เออไม่เห็นจะ
โกรธ
ไม่ได้ทะเลาะ
มีอะไรเลย
ไม่ได้โกรธอะไรกันเลย
อะไรกันเลย
อืมยังยัง
ต่างคน
ตลอด
คุยกัน
ต่างปลอบกันนะอะ
เออ
เออ
อย่างนี้ดีกว่ามันก็ปลอบผมผมก็ปลอบมันนะ
อืม เออ
อืม